ครีมหมักผมสูตรอัญชัน ตัวนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ขายดีในร้านนะคะ เราทำใหม่สดทุกวัน เพราะเป็นสมุนไพรที่ปลูกเอง เก็บเอง แล้วก็นำมาผลิตเอง ฉะนั้นพอมีออเดอร์ปุ๊บ เราก็ค่อยนำผลผลิตพวกนี้มาผลิตให้ลูกค้า นี่นางเอกของเรื่องก็คือ ดอกอัญชันสด อันนี้เก็บสดๆเลยค่ะ เก็บตอนเช้า ก็จะได้ดอกใหญ่ๆ อวบๆอย่างนี้เลย ขิงนี่เราก็ไปขุดค่ะ แล้วก็มะกรูดนี่เราก็ปลูกเอง
หลวงพ่อพาย
อันนี้ก็เอามาเตรียมส่วนผสมละ เตรียมส่วนผสมทั้งหมดค่ะ โอ้นางเอกอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำซาวข้าว ทีนี้เริ่มต้มละ เวลาต้มเราต้มไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ เหมือนการเคี่ยว พอเคี่ยวไปเรื่อยๆปุ๊บ น้ำมันหอมระเหยมันก็จะค่อยๆออก สีที่ได้ก็จะเป็นสีม่วง จากดอกอัญชัน พอเราต้มจนมัน มันเปื่อยค่ะ เสร็จแล้วก็มาปั่น ปั่นประมาณสองรอบสามรอบ พอปั่นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปกรอง กรองออกมาก็จะได้เนื้อที่ค่อนข้างเนียน ละเอียดสามารถหมักผมได้ค่ะ ลงหนังศีรษะได้โดยตรง ตัวนี้จะช่วยชะลอการเกิดของผมหงอก แล้วก็ช่วยให้ผมขึ้นใหม่ ดกดำเงางาม ตามสูตรเขาเลย อันนี้ก็คือผลที่เคยใช้ จะเป็นคนผมบางมาก ผมขึ้นใหม่ก็จะดีขึ้น สั่งได้เลยนะคะ